อิทธิพลและรูปแบบ ทางสถาปัตยกรรมของโบราณ ที่แพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทย อยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 และปรากฏหลักฐานชัดเจนในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ซึ่งตรงกับช่วงยุคศิลปะแบบบาปวน ไปจนถึงยุคศิลปะแบบบายน โดยเฉพาะสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งถือเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุด หลังจากสิ้นสุดรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็ไม่พบจารึกที่แสดงถึงอำนาจของราชอาณาจักรขอมอีกเลย สันนิษฐานว่าอโรคยาสารเป็นศาสนสถานชิ้นสุดท้ายของพระองค์ อโรคยาสาร คือศาลที่อยู่ในโรงพยาบาล สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เสมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน ปัจจุบันพบอโรคยาสารในประเทศไทยถึง 31 แห่ง และปรากฏที่ภาคอีสานถึง 29 แห่ง ซึ่งอโรคยาสารที่สำคัญที่สุดของจังหวัดขอนแก่น คืออโรคยาสารกู่แก้ว และกู่ประภาชัย รูปแบบสถาปัตยกรรมหลักๆของอโรคยาสาร เป็นแผนผังที่มีความชัดเจน และมีมาตรฐาน ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการก่อสร้างที่ได้รับอิทธิพลจากส่วนกลาง สังเกตได้จากแผนผังการวางตำแหน่ง องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมทั้ง 5 ส่วน มีความคล้ายคลึงกัน ประกอบด้วย ปราสาทประธาน ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งอยู่ตรงกลางของศาสนสถาน มีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียว คือทางด้านทิศตะวันออก สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพ ถัดไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน จะพบอาคารหลังเล็ก เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียกว่าบรรณาลัย สร้างขึ้นเพื่อเก็บคัมภีร์หรือเก็บอุปกรณ์สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และอาคารทั้งสองถูกล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีซุ้มประตูทางเข้าตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เรียกว่าโคปุระ และองค์ประกอบสุดท้ายคือสระน้ำ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สร้างขึ้นเพื่อต้องการเก็บน้ำ ไว้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในการสร้างแบบจำลอง อโรคยาสารกู่แก้ว และกู่ประภาชัย จังหวัดขอนแก่นนั้น เป็นการศึกษาข้อมูลจากเอกสารและข้อมูลจากภาคสนาม จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบรูปแบบสถาปัตยกรรม ที่มียุคสมัยใกล้เคียงกัน ถึงแม้จะไม่มีภาพในอดีตที่แน่ชัด แต่อย่างน้อยภาพจำลองนี้ จะทำให้คนที่สนใจ เกิดความสงสัย และหาคำตอบเพื่อย้อนอดีตไปด้วยกัน